ผมเป็นพระศิวะแล้วก็แม่ผมเป็นมนุษย์ต่างดาว
ที่พี่ขับยานอวกาศคือสามขวบ
นั่นสามขวบครับ ปากพระร่วงเนี่ย ถ้าเราพูดออกไปอย่างเช่นว่าด่าเขาว่าไอ้บ้า คนคนนั้นก็บ้าเลยแล้วก็ต้องการให้ช่วยตามหาพ่อแม่ผมด้วย
อ่า ที่พี่มาหาผมอยากเจอผมวันนี้พี่เป็นใครเป็นอะไรยังไงพี่แนะนำตัวเองก่อน
ผมเป็นพระศิวะ ลงมา อวตารมา ก็มาช่วยโลก เรื่องที่ว่าน้ำจะท่วม
อืม
แล้วก็แม่ผมเป็นมนุษย์ต่างดาว
อืมแล้วแล้วพ่อพี่เป็นมนุษย์ต่างดาวไหม
พ่อผม น่าจะเป็นคนธรรมดาครับ
อ๋อเป็น
รู้รู้แต่แม่
เป็นคนฐานะยังไงมีเงินมีทองร่ำรวยหรือยากจนหรือเป็นคน
พ่อผมเป็น เจ้าสัวครับเป็นเจ้าของโรงงานอภิทุนท่าจีน
แล้วพ่อกับแม่พี่ทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกันไหม
ก็อยู่ด้วยกันครับ
ยังอยู่ด้วยกันคือแม่พี่เป็นต่างดาวต่างดาวอยู่ที่โลกหรือพ่อพี่ไปอยู่นอกโลก
ครับ อยู่ที่โลกครับ
แม่พี่ก็อยู่เหรอ
อยู่ครับ
จริงมาก แล้วตัวพี่อ่ะ รู้ได้ยังไงว่าแม่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ก็ตอนเด็กแม่ผมพาขึ้นไปบนดาวครับ
เคยขึ้นไปมาแล้ว
ขึ้นไปมาแล้วครับ
แปลกมากเลยนะล้ำ
ครับ
ล้ำมากอ่ะโอเคพี่เคยไป
เออ
อวกาศมาตอนกี่ขวบนะ
ประมาณสามสี่ขวบ
สามขวบ
ครับ
ที่พี่ขับยานอวกาศคือ สามขวบ
นั่นสามขวบครับประมาณเกือบปีนะครับว่าตัวเองเป็นพระศิวะนะ
ตอนเรารู้เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราเป็นพระศิวะเมื่อไหร่
ไม่ถึงปี
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืม
แล้วแล้วยังไงพี่การที่เวลาพี่แปลงเป็นพระศิวะพี่สามารถทำอะไรได้บ้างแฟนกลับบ้านช้าอะไรของพี่เนี่ย ทำอะไรวันนั้นทำอะไรแปลงเขาทำอะไรบ้างอิทธิฤทธิ์ที่แสดงออกมา
อ๋อ ก็มันจะมี มีลมพัดแรงมีรถลอยทั้งคันอะไรเงี้ยเวลาผมโมโห
อ๋อ
คือ
ก็คือผม
อ่ะพี่เคยเล่าเมื่อกี้พี่เล่าให้ผมฟังเรื่องปากพระร่วงคืออะไรเนี่ยพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
อืม ปากพระร่วงเนี่ย ถ้าเราพูดออกไปอย่างเช่นว่า ถ้าคนมากวนเราหรือเราโมโหเงี้ย
ครับ
เราอาจจะว่าเขา ด่าเขาว่าไอ้บ้า
อ่า
คนคนนั้นก็บ้าเลย
เป็นบ้าเลย
เออรอสักพักก็บ้า อืมยัง
อ่ะแล้วสมมติพี่พูดใส่กระจกไอ้บ้าอย่างงี้พี่บ้าไหม
ไม่บ้า
ไม่บ้า อ๋อ
เพราะผมป้องกันตัว
ท่านแน่ แล้วมีใครอีกที่พี่บอกว่า ไปเสกเขาอะให้กลายร่างอะ
เสียแกร่างไม่มีมีแต่มีแต่ไฟล์ตัวเดียว
อัน เอาไฟตัวเดียวกันอ่าไฟตัวเดียวคืออะไร
คือเขาก็แย่ผมนี่แหละแล้วผมก็โมโหแล้วก็ว่าให้เขา แล้วเขาก็กลายเป็นไฟล์ต่อหน้าเลยผมต้องการ
ว่า
ให้โลกรู้ว่า ผมมา แล้วก็ต้องการให้ช่วย หาพ่อแม่ตามหาพ่อแม่ผมด้วย
อ
ผมอยากกลับืบ้านสองเรื่อง
ม
ครับ เออแล้วก็เรื่องนี้ก็จะได้เผื่อช่วยเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองชาวโลก
อืม
ที่ว่าเป็นพระศิวะเนี่ย เพราะว่าลูกๆผมเนี่ยเยอะ แล้วสามารถแปลงร่างเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ได้
อืม
ลบสามารถลบได้
พี่อยากหาหมอไหม อยากพบแพทย์ไหม
ผมไม่ได้บ้าไปหาทำไม
เออเนี่ยก็เขาไม่ได้บ้าไงไม่รู้จะหาแพทย์ยังไงแต่คือเขาให้ตามหาทางพ่อแม่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขินถือว่าพักเที่ยงก่อนเดี๋ยวให้กินข้าวแล้วก็นั่งกรรมฐานเผื่อเราจะได้รอดูแล้วก็เดี๋ยวเผื่อเตรียมทำข้อมูลข้อมูลแล้วเดี๋ยวโทรหาให้ตอนบ่าย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ